มามื้อนี้ มื้อดีมื้อสันวันดี เออ ให้พ่อใหญ่เพิ่นมา ยกเฮือนขึ้นเฮือนใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่มื้อนี้ โอ้รถแก่อ้อย ขึ้นเฮือนใหม่มื้อนี้
นี่เด้อ้อยก็ได้สาม
เอาหนอมัน
จำไหนไม่นอนอยู่
ไปเบิ่งทีมงานแม่ครัวครับบัดนี้เพิ่นพากันซอยซี้น
อย่าเพิ่งถ่ายเด้อ
แม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัวบ่งามเด้
อืม
นั่งบนเพิ่นอยากตายเนาะจะมันเพิ่นอยากตายเนาะ
ไปถ่ายลงออกประเทศบ่ได้เลย อายก็เด้
วิถีของคนอีสานเนาะครับเนาะ ยามขึ้นเฮือนมงเฮือนใหม่ก็ขอแฮงกันแนวนี้แหละครับ ขอแฮงกันมาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยง น้ำเพิ่นเนาะครับเนาะผู้เพิ่นมาซอยยกเฮือนยกซานครับมื้อนี้วันดีครับ
แมวตัวเดียวตัวแมวหลายตัว
กันสองตัวที่มันจับสองมือมีแห้งเลยเขาจับสองคนสองคนแห้งบ่พร้อมกันในบัด
ครับมันมือที่แล้วมันใส่หัวผู้ <laughs>
ตามสบายได้แม่นบ่
ใส่หัวผู้ย้อนที่
ขึ้นมานี่
ตัวไหนบัดนี้
ไปเลยบ่
เอาใหญ่ตัว
จุกกะหลายอยู่เด้อล่ะ ยังหลาย
เอาเวียนต้มโอ้ยมันยังอยู่ดอก
ก็แล้ว
เด้อพี่น้องกินข้าวบ้านนี่ยกเคลื่อนแล้วก็ กินข้าวเด้อบ้าน
กิโลนึงบ่
กินข้าว เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นซกเล็กบ่
กินแล้ว
เอาอยู่ตลาดนี่เขาสมมุติเนาะ
5 บาท
มีบ่ล่ะ ตำมาเจ้าอยู่ ตำมาเจ้า ข่อยว่าเพิ่นเมือแล้ว
10 บาท เป็น 12 บาทจังซี่นะ
เพิ่นขายได้ลื่น แต่แม่ล่ะ เพิ่นขาย 1,800 กินโลด ไอ้รองกินแล้วคนเขาบ่ยากหรอก เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งกันไปเด้อ
ยินเสียงฆ้องเสียงกลองพุ้นบ่ ยังสิมา
ดีแต่ช่วงนี้แดดบ่ฮ้อนเนาะครับ ก็เลยได้นั่งกลางเดิ่นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ